สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nate Kantabile นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้น้ำหวานพาทุกคนเที่ยวทิพย์ค่ะ อย่างแรกเลยต้องแสดงความยินดีกับตัวเองว่าน้ำหวานแกรอดว่ะวันนี้แกรอดว่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่ 5 หลังจากที่น้ำหวานพบกับนักเรียนที่เป็นโควิดวันที่น้ำหวานทำคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะคือเมื่อ 2 วันที่แล้วก็ผลเป็นลบ วันนี้ก็คือผลยังเป็นลบอยู่นะคะขอบคุณพระเจ้ารอดแล้วค่ะ เรื่องราวของการเที่ยวทิพย์วันนี้มันเริ่มต้นจากน้ำหวานนะโพสต์ผล ATK ลงไปใน social network เพื่อจะให้ความมั่นใจผู้ปกครองว่าทุกคนคะใจเย็นๆนะคะน้ำหวานไม่เป็นอะไรนะคะ host mom น้ำหวานที่นิวซีแลนด์เขาเห็นผลนั้นน้ำหวานไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็นทั้งวัฒนธรรมของเขาหรือเฉพาะวงกลุ่มของ host mom น้ำหวานที่ว่าเขาไม่ได้นิยมมานั่งประกาศผล ATK ลง social network เพราะฉะนั้นเขาเห็นสิ่งเนี้ยอีแท่งๆเนี้ยกับ1ขีดอะเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นที่ตรวจครรภ์นะคะเขาก็รีบเท็กซ์มาหาน้ำหวานว่า expecting children หรือน้ำหวานก็บอกไม่ใช่ นี่คือผล ATK ที่เป็น negative เขาก็อ๋อโอเค แล้วคราวนี้ก็เลยแชทกันเรื่อยๆน้ำหวานก็เลยคิดถึงวันเก่าๆ เพราะว่าชีวิตในนิวซีแลนด์ช่วงนั้นคือน้ำหวานไม่ได้ไปแบบนานๆนะคะ แต่น้ำหวานไปประมาณแบบหลักเดือนอะไม่ได้เป็นปี แต่ก็มีความผูกพันกับ host family มาก แล้วน้ำหวานก็คิดถึงวิว เวลาน้ำหวานจะได้ไปโรงเรียน ท้องฟ้าที่นิวซีแลนด์ที่เมืองที่มันอยู่มันสวยมากค่ะ แล้วก็คิดถึงความสงบคิดถึงอากาศ เข้า Google Street View เพื่อจะดูวิวบางส่วนเอามา diary แต่พอน้ำหวานนั่ง search ไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนมี story มาเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ตอนเนี้ยคือไม่เจอใครไง วันนี้วันที่ 5 แล้วก็จริง ตรวจผลเป็นลบแล้วก็จริง แต่ว่าคุยกับนักเรียนคนที่เขาติดเขาเจอน้ำหวานนะคือวันที่ 5 ตอนเช้าเขาตรวจผล ATK ยังเป็นลบอยู่เลยนะคะ แต่ตอนเย็นๆเขาเริ่มรู้สึกเจ็บคอและแน่นหน้าอก เขาก็เลย ATK ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่าเป็นผลบวก เพื่อให้ชัวร์100%อ่ะวันนี้วันที่5เนี่ยน้ำหวานก็เลยยังไม่ออกไปไหนนะคะ เงาเงาๆอยู่ในห้องมีเรื่องเล่าตอน Google Street View แต่ไม่มีคนฟังฉันทุกคนคะจงฟังน้ำหวานนะคะน้ำหวานเก็บกดฉันไม่รู้จะคุยอะไรกับใคร อ๋อมีหน้ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมอย่างนี้นี่เองขนาดฉันก็เก็บตัวนะรู้สึกไม่มีใครคุยด้วย เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานจะโชว์หน้าจอตัวนี้ แล้วก็จะทำตนเองเป็นแบบหน้าจอเล็กๆ ประดุจอู้เหมือนสตรีมเมอร์เลยจ้ะ พาทุกคนไปเที่ยว Whangarei ด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากที่นี่นิวซีแลนด์เครื่องบินประมาณ 11 ชั่วโมงนะคะ ขาเขอบวมค่ะ ปกติแล้วนิวซีแลนด์เราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือเกาะเหนือกับเกาะใต้ ส่วนที่เป็นเกาะใต้เมืองที่ฮิตฮิตกันเลยอะค่ะ ก็คือเมือง Christchurch นะคะ ส่วนที่เป็นเกาะใต้จะมีอากาศที่หนาวกว่าเกาะเหนืออุ้ยใต้เหมือนสอนภูมิศาสตร์ตื่นเต้น ข้อเสียของเกาะใต้คือว่าเปลือกโลกมันยังไม่นิ่งค่ะ มันก็จะมี earthquake มี volcano ที่มันยังไม่สงบ แต่ถ้าใครชอบหิมะชอบอากาศหนาวๆ ก็จะไปที่เกาะใต้ แต่ไม่ได้เป็นหิมะทุกที่นะ เฉพาะแค่แบบยอดเขาอะไรเงี้ยที่ที่นี่ไม่ใช่เป็นที่ที่แบบหนาวปิดปาดขนาดนั้น แล้วด้วยความที่มันมีทะเลล้อมรอบ แต่ส่วนที่น้ำหวานไปอะค่ะ คือเกาะเหนือค่ะ เกาะเหนือปกติเมื่อท่านมาถึงกีวีแลนด์นะคะ ก็คุณจะเข้าที่นี่เลยโอ๊กแลนด์ค่ะ เป็นสนามบินนานาชาติสิ่งที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของเขาคือ Sky Town นะคะ ก็จะเห็นเมืองโอ๊กแลนด์ทั้งหมดเลย แต่ว่าเมืองที่น้ำหวานไปจะขึ้นไปทางเหนืออีกนะคะ คือทางนี้เราชื่อว่า Whangarei นะคะคำว่า Whangarei เป็นเหมือนชื่อของ harbor ค่ะ คือมันเป็นเมืองแห่งอ่าวอะค่ะ เหมือน Whangarei เป็นชื่อประมาณประภาคารจากคนเดินเรือนะคะ มีอีกตำนานหนึ่งที่เขาเชื่อก็คือว่า Whangarei ชื่อเต็มๆอะคือ Whangarei Te Rereno Papua คือภาษาเมารีถ้าออกเสียงผิดก็ <laughs> ขอโทษค่ะ แปลว่าที่ที่เวลส์มาอยู่รวมกันเนี่ยจะมีคนสกอตแลนด์เยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคนสกอตแลนด์เขามาล่าวาฬฉะนั้นถ้าน้ำหวานจะมา Whangarei ค่ะ น้ำหวานก็ต้องนั่งรถคือ 5 ชั่วโมง ตรงๆไปเลยนะคะ แต่ทางสายหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ ที่น้ำหวานปักหัวเอาไว้นะคะ เป็นโรงเรียนที่น้ำหวานเคยไปเป็น escort ให้นักเรียนค่ะ ชื่อโรงเรียนว่า Pompallier Catholic College นะคะ เราเจาะไปที่โรงเรียนนี้กันจุ๊ดชื่อถนนว่ามานูนะคะ หันไปทางโรงเรียน นี่ตั้งแต่ตรงเนี้ยเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็คือโรงเรียนละ ส่วนนี้เป็นที่เลี้ยงม้าค่ะ อาคารอันนี้นะคะ คือโรงยิมค่ะ ถัดไปนิดนึงอะค่ะ จะเป็นสระว่ายน้ำที่มีน้ำอุ่นได้ด้วย แต่พอช่วงหน้าหนาวอะค่ะ มันเลขตัวเดียวอะต่อให้น้ำอุ่นอะคือแบบน้ำมาอุ่น แต่ข้างบนมันเย็น <laughs> ก็ไม่มีใครว่ายน้ำอยู่ดีนะคะ ตรงนี้จะมีห้องเรียนค่ะ คือที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะสร้างบ้านนะอย่างมากสุดเลยนะ แค่ 2 ชั้นเพราะลมมันแรงค่ะ ถัดไปอีก ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนวงเวียนค่ะ host ระหว่างเขาก็จะขับรถฟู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 แล้วก็เนี่ยเป็นวงเวียนจึ๊บจึ๊บทางนี้ก็เป็นที่จอดรถ แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นชั้นเรียนของเด็กมัธยมปลาย แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นห้องพักครู ถัดเข้าไปตรงนี้นิดนึงอะค่ะ จะเป็นที่เรียนของเด็กมัธยมต้น ด้านหลังมันมีอีกนะ มีตึกน่าจะเป็น 2 ชั้น อันนั้นก็ของมัธยม โซนนี้จะเป็นโซนของเด็ก international ค่ะ คือเด็กไม่ใช่สัญชาตินิวซีแลนด์ ก็พวกเด็กแลกเปลี่ยนทั้งหลาย แต่เขาไม่ได้เหมือนกับแยกทุกวิชานะคะ เขาจะมาแยกเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อจะมาเรียนปรับพื้นฐานกัน ด้านหลังลึกๆตรงนี้มีโบสถ์ด้วย น่าจะเป็นจะงอยนี้ละมั้งอ๋อตรงนี้เป็นเหมือนหอประชุมค่ะ แต่ฮีเตอร์นี่อยู่ข้างบนอะน้ำหวานซ้อมเปียโนข้างล่างคือมือแข็งอะเดี๋ยวน้ำหวานพากระดึบกระดึบอีกด้านหนึ่งก่อน เฮ้ยคิดถึง <laughs> บอกก่อนอันนี้ไม่ใช่โรงเรียนที่น้ำหวานเรียนนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนที่น้ำหวานไปอบรม แล้วก็ไปเป็น escort ให้นักเรียน หมายถึงว่านักเรียนไทยไปเรียนที่นิวซีแลนด์ ถ้าเป็นระยะสั้นนะคะ เขาก็จะมีข้อบังคับว่านักเรียน 10 คนจะต้องมี escort 1 คน ตรงนี้จะเป็นสนามบอลค่ะ แล้วก็ตรงนี้ปักเป็นบาร์อย่างเงี้ย อันนั้นเป็นสนามรักบี้นะคะ เรื่องราวกระจุกกระจิกเกี่ยวกับโรงเรียนในนิวซีแลนด์นะคะ อย่างที่ 1 คือโรงเรียนเขาจะมี 3 ประเภทหลักๆค่ะ คือเป็นโรงเรียนรัฐบาล คือได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล 100%โรงเรียนเอกชนก็คือแบบเอกชนออกเงิน 100%อันนี้ก็จะราคาแพงกว่านี้แน่นอน จะเป็นตรงกลางค่ะโรงเรียนแคทอลิกนะคะ ก็คือได้รับเงินอุดหนุนรัฐบาลบางส่วน ค่าเทอมก็จะแพงกว่าตรงนี้ แต่ก็จะถูกกว่าอันนี้ ถามว่าอันไหนดีกว่ากันก็แล้วแต่โรงเรียน อันที่ 2 ก็คือไม่ใช่ว่าทุกโรงเรียนในนิวซีแลนด์สามารถจะรับนักเรียนนานาชาติได้นะคะเขามีเงื่อนไขว่าคุณต้องมีแผนกนานาชาติ แผนกนานาชาติต้องดูแลเรื่องงานวิชาการค่ะ ให้มันเหมาะสมกันกับประเทศที่นักเรียนคนนั้นจากมา เช่น ถ้าเป็นนักเรียนไทยมันจะมีแผนวิทย์แผนศิลป์ใช่ไหมคะเขาก็ต้องพยายามจัดตัวเรียนของที่นิวซีแลนด์นะคะให้มันเข้ากันกับสิ่งที่นักเรียนเรียนที่เมืองไทย เพื่อที่เขาจะได้สามารถกลับมาเรียนมหาลัยที่นี่ได้ อันที่ 2 คือต้องมีเรียก pastoral care ค่ะ คล้ายๆเป็นป๊าป๊าหมาม้าแห่งที่นู่น เขาจะดูแลทุกอย่าง จะคอยติดต่อกับเอเจนซี่เราส่งไป ดูแลเรื่อง insurance เรื่อง host เรื่องที่พัก ดูว่าเราอ่ะสามารถที่จะเข้ากับวัฒนธรรมที่นี่ได้ไหม แม้จะเป็นแบบ English native speaker จากประเทศอื่น ก็ถ้ายังเป็นสัญชาติที่ไม่ใช่กีวีอ่ะก็ต้องอยู่ในการดูแลของแผนก international students หมดเลยนะคะ วิธีแบบนี้ไม่ได้มีแค่เฉพาะในนิวซีแลนด์นะคะ ที่อังกฤษก็เป็นน้ำหวานเข้าใจว่าที่อเมริกาก็เป็นนะ แต่ประเทศอื่นน้ำหวานไม่มีข้อมูลนะคะ เรามาดูกันต่อ ใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารที่แบบเค้กช็อกโกแลตอร่อยมาก ของกินน้ำหวานและของกิน นี่นี่นี่จอยนี่ค่ะจอยคาเฟ่นะคะ ยังไม่พาไปดูบ้านสักทีนะ หลังจากที่เมื่อกี้เป็นร้านของอร่อย พอมาโซนเนี้ยจะเป็น health center อะไร Kiwi Medical Center นะคะ เป็นคลินิกค่ะ คือที่นู่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณสามารถป่วยแล้วเข้าไปโรงพยาบาลได้นะคะ ทั้งเมืองเนี่ยมีโรงพยาบาลอยู่ที่เดียวเป็น Whangarei Hospital นะคะ ถ้าไม่ป่วยจริงก็ยากเจ็บคอแอะก็ต้องมาที่นี่ก่อน คุณหมอเขาก็จะออกใบให้เราคือไปซื้อยาที่อื่น ตรงเนี้ยก็เถิบไปนิดนึง นี่ Food Mart นะคะ เป็นแบบซูเปอร์ที่ประมาณแบบโชห่วยบ้านเราอะการจัดร้านเขาแปลกมากเลยนะคะแต่น้ำหวานก็ชอบมาลองแบบจุกจิกจุกจิกแถวๆนี้ ตรงนี้ค่ะ เป็นร้านขายยานะคะ ก็คือพอไปหาหมอเสร็จกระดกกระแดกกระดกกระแดกมาเอาใบสั่งยามาให้คุณหมอตรงนี้ได้เลย ข้าพเจ้าขอกระดึบกลับไปที่แถวแถวโซนบ้าน host mom น้ำหวานบอกว่าเขาขอไม่ให้น้ำหวานพาไปเจาะที่บ้านเลย แต่ว่าถ้าน้ำหวานจะไปแถวแถวบ้านอะไรเงี้ยก็ได้งั้นน้ำหวานพาท่านไปตรงนี้นะคะ นี่คือคุกุปุโรสนะคะ บ้านของ host น้ำหวานเนี่ยเขาจะชอบแซวกันที่ทำงานว่า we live in the bush แบบอยู่บนเขาแบบเขาขาวว่าสูงมากเลยนะคะ นี่ที่น้ำหวานบอกน้ำหวานชอบ คือต้นไม้อะมันจะเข้าแถวกัน ต้นไม้มันเข้าแถวกันเนอะแล้วดูท้องฟ้าดิ นี่คือท้องฟ้านิวซีแลนด์เลยค่ะ มันจะเป็นสีฟ้าจัดๆไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูอะไรนี่คือเป็นสีนี้เลย มันแค่แบบเปลี่ยนเฉดนิดหน่อยอะค่ะ ตอนนี้วิวที่น้ำหวานชอบมากที่สุดแล้วแบบหลงใหลอะคือจะเป็นเส้นที่แบบต้นไม้เข้าแถวกันเออจะมีสะพานบ้างไม่มีอ่ะนี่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 สิ่งนี้คือที่ข้ามถนนของ livestock ค่ะ พวกถนนอย่างเงี้ยมันเพิ่งมาตัดทีหลัง แล้วก็รถอ่ะมันต้องขับเร็วแน่ๆเลย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เขาก็จะสร้างเป็นอุโมงค์ให้น้องวัว น้องแกะข้ามถนนไปกินฝั่งนี้คราวนี้มาที่แยกที่น้ำหวานชอบที่สุดนะคะ ตรงนี้คือทาทา เฮ้ยพาไปตรงนี้ก่อนจึ๊บอันนี้เป็นสะพาน นี่สวยไหม แล้วก็จะมีน้องปลานะคะ เคยเจอน้องปลาไหลตรงนี้ด้วย น้องหวานเล่าให้ host ฟังว่าถ้าอยู่ที่เมืองไทยอีสิ่งเนี้ยจะมีน้องเหี้ยม ก็ยังงงอยู่ทำไมปลาไหลไปอยู่ที่นั่นได้นะไม่หนาวหรอกนึกถึงนะว่าน้องหวานแบบเอ้ยไปโรงเรียนไปโรงเรียน เนี่ยจะเริ่มเห็นนี่เห็นปะเห็นแบบน้องต้นไม้ แล้วเขาก็เป็นอย่างนี้นะเขาไม่มีใบนะเขาแบบอยู่เป็นก้านๆอย่างเงี้ยแน่ใจว่ามันเป็นพันธุ์ไม่มีใบหรือเปล่าท่านเห็นจุดนี้ปะถึงตรงที่เป็นสามแยกอันเนี้ยสวยมาก เป็นวิวที่น้ำหวานชอบ มันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีโอ้ต้นไม้อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วนี่เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมุมเนี้ยน้ำหวานชอบเดี๋ยวนะ save เก็บไว้หนึ่งกลุ่มเดี๋ยวจะเอาไว้เขียนทีหลังนะคะจะเพราะว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราเห็นท้องฟ้ามาแบบยาวๆตลอดเลยที่หวานบอกว่าหวานไปหลายครั้งค่ะ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็หวานไม่ได้อยู่ host ตอนที่หวานเป็น escort กับนักเรียนนะ ก็อยู่กับคู่สามีภรรยาแบบวัยเดียวกับเราเขาก็อยู่อีกที่หนึ่งสามีอ่ะเป็นลูกของคุณครูเฮพอมเพเลียร์เราก็มองว่าเออถ้าน้ำหวานอยู่คนวัยใกล้ๆกันน่าจะ happy กว่าเนี่ยซึ่งจริงๆไม่ใช่หรอกชอบคนอยู่คนวัยแม่ แต่ก็โอเคอ๋อต้องบอกนิดนึงว่าที่นู่นนะคะคมนาคมมันไม่ได้ง่าย รถเมล์ก็มีเป็นรอบ5โมงมั้งก็หมดแล้ว วันอาทิตย์ก็ไม่มีรถเมล์นะคะวันอาทิตย์คือโล่งมากเมืองร้างคลินิกก็อาจจะไม่ได้เปิดด้วยนะ คือถ้าป่วยคือต้องป่วยรอไม่ใช่ว่าไปต่างประเทศเท่ากับดีกว่าเมืองไทยทุกที่อะไรเงี้ยน้ำหวานมองว่าทางการแพทย์นะเมืองไทยดีกว่า เข้าหาหมอได้ง่ายกว่า ถูกกว่าด้วย หมอเนี่ยไปหาต่ำๆเลยนะ ตีเป็นเงินไทย 3,000 บาท ฉะนั้นถ้าคุณจะไปที่นู่น แม้แต่จะไปเที่ยวเฉยๆก็ตามน้ำหวานแนะนำว่าทำ insurance ค่ะ คุณสามีเนี่ยเป็นตำรวจค่ะ คุณภรรยาเนี่ยเป็นหมอ จะมีการทำงานแบบเข้าเวร คราวนี้ถามว่าน้ำหวานมาเล่าเรื่องที่พวกเขาต้องอยู่แบบเป็นเวรยังทำไมนะคะ คือบางครั้งเขาอะต้องให้น้ำหวานไปโรงเรียนเอง บ้านของเขาอะก็ไม่ได้ไกลมากนะ คือมันจริงๆมันก็เดินได้ประมาณ 15 นาที นี่คือปากทางภูเขาที่ขึ้นหมู่บ้านนะคะ และ Pompelier อยู่นี่ที่ฉันต้องเดิน แล้วมันเป็น uphill อะค่อยๆเดินขึ้นเขาแต่ไม่ได้แบบชันมากก็เหนื่อยดี แต่คราวนี้เนี่ยที่เหนื่อยเหนื่อยมากๆ ทางขึ้นบ้านค่ะ นี่คือทางขึ้นบ้านของดิฉัน <laughs> ขึ้น เนิน คือเป็นเนินเขาขึ้นอย่างนี้นะ ค่อยๆแบบไต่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 ปีนเขาปีนเขา ขับรถยังนานเลยอะไป ไปค่ะ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ ไปอีก ไปเรื่อยๆ คือตรงเนี้ยบ้านจะสวยมากเนี่ย จะสังเกตว่าบ้านโทนเนี้ยค่ะจะเป็นทรง modern บ้านของคู่เนี้ยเขาโอเคที่น้ำหวานจะให้ดูเพราะว่าเขาย้ายแล้ว ตรงนี้เป็นทางแยกค่ะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นช่วง downhill แหละฝั่งนี้นะ ซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ บ้านของ host น้ำหวานชอบดูวิวอันสวยงาม ขึ้นไปจ้ะ ขึ้นไปอีก ใบ้ให้เราอยู่บนยอดเขา ขึ้นไปอีก เนี่ยน้ำหวานเดินแบบ เนี่ยเดินแล้วดูเธอดูเธอดูเธอดูความชันที่ฉันกำลังวิ่ง trail หรืออย่างไร ฝั่งสามีที่เป็นตำรวจชอบออกมาจ็อกกิ้ง ฉันก็แบบ แกวิ่งอย่างนี้เหรอวะขึ้นไป ยังไม่ถึงนะคะ โอ้ก้อนนี้คือหน้าผานะคะ แต่ว่าด้านหลังของก้อนนี้จะเป็นบ้านคนปะตรงหน้าผาเลยเท่มาก บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของน้องสาวของ host mom น้ำหวานที่บ้านอยู่ในแบบ in the bush นะคะ ไปอีกจ้า ยังไม่ถึงนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆจ้า ไปเรื่อยๆจ้า คิดว่าจะถึงเหรอ ไม่ถึง ถึงแล้วค่ะ นี่บ้านหลังนี้ และตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ ที่เป็นทางลงใช่ปะเดี๋ยวน้ำหวานพาเดินกลับแป๊บหนึ่ง ถ้าน้ำหวานเดินกลับ จึ๊กหันกลับไป ไม่เห็นบ้านแล้ว steep ขั้นนั้นอะไม่เห็นบ้านแล้วอะและถ้าน้ำหวานต้องการจะทิ้งขยะอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องเอามา drop ตรงจุดนี้ไต่ขึ้นอย่างเงี้ยไต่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 เพื่อเอาขยะมาทิ้งนะคะ เขาจะมีรอบของมันอยู่ เราต้องใส่ให้ถูกสีด้วยนะ เราจ่ายเงินให้กับบริษัท แล้วเขาก็จะมีแต่ละสีของถุงขยะสดต้องเป็นสีนี้ ขยะแห้งเป็นสีนี้ ถ้าเราใส่ผิดสีเขาก็ไม่เก็บนั่นแหละ เหนื่อยเหนื่อยเป็นจุดที่เหนื่อย มาที่สถานที่ท่องเที่ยว เอาที่ที่อ่านไปบ่อยๆ ที่แรกคือ Town Basin ค่ะ ต้องบอกอันหนึ่งว่าที่นู่นคือ museum เยอะมาก ในเมืองเนี่ยมี museum ของ Whangarei museum ของไม้ kauri museum ของนาฬิกา เยอะอะเยอะ ถ้าเป็นคนชอบแบบแนวน้ำหวานชอบเดิน museum ชอบดู slow life อะเออ ก็จะมีความสุข happy มาก ทุกวันเราสามารถแบบมีที่ที่เราไปได้ จุดนี้ Town Basin ค่ะ ตรง Town Basin ก็มีอันนี้คือพิพิธภัณฑ์นาฬิกา ร้านนี้ก็อร่อยดีน้ำหวานเคยมากิน brunch ที่นี่ และตรงนี้นะคะ คุณจะเห็นว่ามันมี เรืออันมากมายนะคะ เขาไม่ได้ไปเที่ยวกันนะ มีคนอาศัยอยู่ในเรือ เขาจะมีจุดให้ชาร์จไฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะ น้ำหวานก็ไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน สิ่งที่ชอบมากๆคือร้าน Fudge Farm นี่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 เขาก็จะขายไอศครีม Hokey Pokey อร่อยมาก Hokey Pokey เป็นเหมือนตังเมค่ะ กรอบๆโป่งๆ รสชาติจะคล้ายๆกับตังเมหน่อไม้ของไทยอะแต่ว่าให้นึกทรงเป็นรังผึ้งอะแล้วคราวนี้เขาก็เอาไอ้ Hokey Pokey เนี่ยมาทุบๆๆๆบางคนก็เอาไปใส่ในช็อกโกแลตก็เป็น Hokey Pokey ช็อกโกแลตแล้วก็ใส่ในไอศครีมวานิลานะคะ เคยเดินถึง 4-5 กิโลอะเพื่อมากิน Hokey Pokey อะแล้วก็เส้นตรงนี้เป็นเส้นออกกำลังกายนะคะ จุดที่ 2 ที่น้ำหวานมาบ่อยนะคะ ห้องสมุดค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Old Library แต่อันที่ใช้ประจำจริงๆอยู่ข้างหลังอันนี้ค่ะ นี่คือลานจอดรถนะคะ ก็เข้าลานจอดรถไปปุ๊บปุ๊บนี่คือห้องสมุดนะคะ เขาก็ไม่ได้มีแค่หนังสือนะคะ ก็จะดูหนังก็ได้ แล้วตรงนี้จะมี Number 7 Espresso ตัวนี้นะคะ ก็เป็นร้านกาแฟอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ถ้าคุณเป็นพลเมืองของคนวังกะเรค่ะ ก็จะใช้ ID card ของคุณยืมหนังสือได้เลยน้ำหวานจำจำนวนไม่ได้ แต่จำได้แค่ว่ามันยืมได้ประมาณแบบ2สัปดาห์เลยนะคะ ทั้งหนังสือทั้ง Blu-ray คือยุคที่ฉันไปเนี่ย ยุคที่ <laughs> Blu-ray นี่คือแบบเออดีแล้วอะไรเงี้ยนะ และที่นี่เราก็จะมีสมาคมคนที่ชอบเล่น chess ก็มารวมตัวกันเพราะแซนหวานชอบเล่น chess แล้วเขาเห็นว่าน้ำหวานแบบมันมีแววอะไรเงี้ยเขาก็พามาก็แพ้ตลอดค่ะ จากส่วนนั้นไม่ไกลนะคะ จะมีคล้ายๆถนนคนเดินนะน้ำหวานซูมออกนิดนึงที่ Commerce Street นะคะ ถ้าคุณต้องมาตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีที่จอดข้างในนะน้ำหวานจำไม่ได้ที่จอดอยู่มุมแถวๆนี้มั้งเริ่มจอดตรงโซนที่แถวๆนี้ได้นะคะ โดยที่จอดที่นิวซีแลนด์ที่น้ำหวานเคยไปไม่ใช่แค่วังกะเรนะที่โอ๊กแลนด์เคมบริดจ์โรโทรัวแฮมิลตันเหมือนกันเลยก็คือว่าถ้ายิ่งอยู่ใกล้กับจุดที่คุณจะไปอะสมมติถ้าจ่าย 1 เหรียญเท่ากันนะคะ ก็อาจจะจอดได้แค่ 15 นาทีแต่ถ้าคุณต้องอยู่นานๆอะมันก็จะไกลขึ้นไปเรื่อยๆ คือยิ่งไกลจ่ายเท่าเดิม แต่จะได้จำนวนชั่วโมงมากขึ้น ที่น่าจะมาที่แรกคือกัตมันดุเป็นร้านเสื้อผ้าแบบ sportswear นะคะ ถ้าช่วงหน้าหนาวก็ควรจะมาดูเพราะว่าราคามันก็จะลดลงเยอะมากเลย แล้วก็อีเวนต์เป็นโรงหนัง Cotton On เราจะรู้จักเนาะที่ขายเสื้อผ้านะคะ Smiggle อยู่ไหนวะเอ้นี่ Smiggle ของเครื่องเขียนนี่แหละ แต่แบบน่ารักตัวนี้ร้าน Visco ค่ะ คล้ายๆ C1 ค่ะ คือร้านขายหนังสือที่มีขาย board game ขาย stationery น่ารักน่ารักย่านๆนี้ก็มี post office จะส่งอะไรยังไงก็มาที่นี่นะคะ อีกสถานที่หนึ่งที่ host dad ชอบมามากนะคะ โดยเฉพาะมีที่นหวานนะไปอยู่พร้อมกันกับเด็กญี่ปุ่นชื่อลีนาจังนะคะ คนนี้เป็นแบบเด็กครบเครื่องมากเลยเล่นฟลุตแล้วเขาก็เล่นวอลเลย์บอลแบบเหมือนกับเป็นตัวแทนของจังหวัดอะไรอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเขาก็เล่นบาสด้วยพอมาที่นี่เนี่ย host dad เขาให้รู้จักสปอร์ตที่มีเฉพาะแค่ในนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียชื่อว่า netball netball จะคล้ายๆแชร์บอลบ้านเรา เพียงแต่ว่าคือไม่ใช่มีคนมาถือตะกร้า จะมีจึ๊กขึ้นมา ไม่ได้สูงมากจะประมาณแป้นบาสเด็กอะค่ะ ฉะนั้นที่ที่เรามา Smirnoff Stadium นับได้ว่าเป็นสถานที่ที่รวบรวมครอบครัวของชาววังเกเรทั้งหมดในวันอาทิตย์ ตรงนี้นะ มีที่จอดรถเต็มจัดๆต้องไปจอดนู่ ตามบ้านชาวบ้านเลยเขามาเล่นกีฬากันแบบจริงจังมากค่ะ อย่างลีน่าเขาเล่น netball ใช่ไหมคะเขาก็จะไปจอยกับคนที่อยู่ที่นู่น คือเหมือนกับประมาณว่าเออเราคุยเข้าขากันเลยก็ลองแบบ tag team ดู แล้วก็มีเสื้อทีมด้วย มีเป็นเหมือนลีกของเขาอะซึ่งถามหวานเล่นไหมไม่ <laughs> แค่น้ำหวานเล่นเทนนิสตรงข้ามบ้าน host จะมีสนามเทนนิส แค่น้ำหวานออกไปเล่นเนี่ยก็ทุกคนก็บอกน้ำหวานขยับตัวแล้วอะไรไม่งั้นก็คือน้ำหวานจะอยู่แต่ในบ้านแล้วก็นั่งเล่นเปียโนอย่างเดียว มา stadium เสร็จอะค่ะ แล้วเราก็จะมาแวะซื้อของที่เขาดาวค่ะ ที่นู่นจะมี 2 แบรนด์ดังๆนะคะ ชื่อ Countdown กับ Pack and Save Pack and Save จะถูกกว่าค่ะ น้ำหวานสังเกตนะ คือ Countdown จะมีสินค้าที่คุณภาพหลากหลายกว่า แบบมีทั้งของแพงของถูกปนกัน Pack and Save ที่อร่อยคือผลไม้กวน เป็น cranberries กวนใส่เมล็ดเจีย อร่อยมาก นี่คือ Countdown นะคะ แล้วก็ถัดจาก Countdown ไปเนี่ยจะมีชื่อว่า Kmart นะคะ นี่ Kmart จะมีของที่แบบน่ารักน่ารักค่ะ เช่นตะหลิวสีชมพู คือของน่ารักอะแต่ว่าถามว่าใช้ได้ดีไหมก็ระดับหนึ่งนะ ราคามันก็ถูกด้วยตะหลิว1เหรียญอะไรเงี้ยค่ะ1เหรียญ25 บาท สินค้าน่ารักน่ารักที่อยู่ในโรบินสันยี่ห้อ Life and Co ค่ะ อันนั้นอะอยู่ใน Kmart หมดเลย ปกติแล้วอะค่ะในวันอาทิตย์เช้ามาเนี่ยเราก็จะไปโบสถ์ก่อนค่ะพอไปโบสถ์เสร็จลีนะจะต้องไปซ้อมกีฬานะน้องหวานเองก็จะไปห้องสมุดกับ host dad ถ้าวันไหนที่เขามีแข่งเราถึงจะเข้าไปดู เพราะไม่งั้นมันหาที่จอดรถยากมากฉะนั้นลีนาเขาก็เล่นกีฬาไปน้ำหวานก็ซุกอยู่ในห้องสมุดไปนะคะ สุดท้ายไปรับลีนะแล้วก็มาซื้อของเขาดาวตามที่ host mom สั่งเอาไว้นะคะ จบที่ยัมมี่ซูชิคือถามว่ามันดียังไง เอานึกถึงว่าลีนะเป็นญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นบอกว่าดีอะซูชิที่เนี้ยชิ้นใหญ่มากแซลมอนอะชิ้นเท่านี้คือชิ้นใหญ่มาก ถ้ากิน 3 ชิ้นคือจะมีความสุขไม่ต้องกินข้าว อีกที่หนึ่งเราลืมให้ดูเลย โบสถ์ที่น้ำหวานไป ถ้าเป็นที่ host mom host dad น้ำหวานไปโบสถ์คาทอลิกค่ะ นี่เซนต์ฟรานซิสซาเวียนะคะ ดูรูปไปละกันค่ะ ข้างในพระวิหารนะคะ อีกที่หนึ่งนะคะที่บ้านที่อยู่บนเขาเขาไปโบสถ์ชื่อ Unlimited ก็จะเป็นคนละแนว ถ้าคุณเห็นโบสถ์แล้วคุณก็จะรู้เลยว่า เออเขาเป็นคนละแนวกันเนอะอะไรอย่างงี้นี่ <laughs> มีแสงสีวิววิววิวทางนู้นก็จะทาดีดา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 อันนี้ก็แบบมีเต้นมีเต้นด้วยจ้าเนี่ยคือเขานมัสการอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะคะ ไม่มีการกำหนดว่ารูปแบบเป็นยังไงมันอยู่ที่ว่าคุณเข้ากับอันไหนมากกว่า จบละ <laughs> อ้าวพี่หวานคะไหนสถานที่ท่องเที่ยวไม่มี <laughs> คือน้ำหวานก็ไปเที่ยวเยอะนะ แต่ host dad เขาพาไปเที่ยวนอก Whangarei ไงคือน้ำหวานจะพาทุกคนมาเที่ยวใน Whangarei ฉะนั้นก็จะมี museum ซึ่งน้ำหวานนะเมื่อกี้พยายามลองเข้าไปแล้ว ก็คุณจะได้เห็นแค่ประตู museum ก็จะไปเที่ยวทำไมล่ะสำหรับวันนี้นะคะ อาจจะดูไม่เกี่ยวเครื่องเขียนเท่าไหร่นะเพื่อพยายามแล้วแหละ แต่แบบได้แค่นี้ <laughs> สัปดาห์ถัดๆไปก็เดี๋ยวคงจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องเขียนกับ journal กลับมานะคะ วันนี้ก็ลากันไปแล้วนะคะ ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ social network อื่นๆของน้ำหวานอยู่ที่ description box หมดเลยนะคะน้ำหวานก็ขอให้พระเจ้าอวยพระพรทุกๆคนนะคะ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัย ให้ทุกคนพ้นจากโรคภัยต่างๆนั้นค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you.